วันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ ลูกค้า MG5 นะคะ ปี 2022 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท ราคา 379,000 บาทเท่านั้นเอง สีดำนะคะ เดิมๆนะคะ สีดำเดิมๆจากโรงงานนะคะ รุ่นนี้เป็นสลูปนะคะ เป็น 1.5 ตัว X ปี 2022 อ่ะ มาดูกันนะ มาดูภายในกันเลยค่ะลูกค้า ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำดำแดงเขาเรียกว่าเบาะ two-tone เนาะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้านะเบาะไฟฟ้าเป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะรุ่นนี้นะคะ ลูกค้า ที่สำคัญนะ อยากจะบอกว่าไมล์น้อยมาก ไมล์วิ่งไป30,000เท่านั้นเอง ไมล์น้อยนะคะ สภาพสวยนะคะ รุ่นนี้นะ เป็นสีดำเบาะไฟฟ้านะคะ มีเซ็นเซอร์หลังนะคะมีเซ็นเซอร์หลัง MG5 นะคะ ปี 2022 นะ ตั้งอยู่ราคานะคะ 379,000 บาท อ่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้านะ ใครสนใจ อ่ะ แฟนคลับ แฟนพันธุ์แท้เขาเรียกว่าแฟน MG เนาะ ใครสนใจ MG นะ เข้ามาเลือกมาชมกันได้ที่เต็นท์ Auto Master Bangna ของเราได้เลยค่ะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ